ผักกาดดองนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาด แล้วก็ใส่ในภาชนะที่เราจะดองนะคะ ที่ง่ายสุดก็คือจะเป็น Tupperware ขนาดใหญ่ เนี่ยค่ะ ล้างไปเรื่อยๆ ล้างไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ แบบเป็นวิธีการที่แบบง่ายที่สุดละ ไม่ต้องไปตากแดด ไม่ต้องเอ่อทิ้งไว้หนึ่งคืน อะไรเงี้ย แล้วก็มาใส่น้ำข้าว น้ำซาวข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องเลย วิธีนี้คือแบบอร่อยมาก ได้แบบนี้แล้วล้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ใส่ในภาชนะแบบนี้ค่ะ ที่สามารถปิดฝาได้ โอเคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำวิธีขั้นตอนต่อไปนะคะ วิธีนี้คือง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็อร่อยเลยนะคะ ขั้นตอนต่อ ไปก็คือ
Mommy, you want this one? Look.
เอาเครื่องปรุงก็คือจะมีน้ำตาลสอง ช้อนโต๊ะ
Mommy put it like this
แล้วก็เกลือสองช้อนโต๊ะใส่รวมกันเลยค่ะ
Yeah, like silly.
ใส่รวมไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้าว ข้าวสวยประมาณสัก
This is iron, you know?
ถ้วย เอ่อ สัก
Should put it like this.
สองทัพพีอะค่ะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาน้ำร้อน ต้มอย่างนี้เลยค่ะ
No, I was
น้ำร้อน ใส่ไปให้เต็ม
Mommy, you're putting hot water in the veggie.
อืม
Why are you doing that? And then I go get milk. I'll go get milk, sis. Okay.
ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ไม่ เออ เนี่ยค่ะใส่ให้เต็มเลย
You're making a tower milk.
ถ้ามันยังไม่เต็มก็ใส่น้ำต้มให้เต็มนะคะ เต็มภาชนะ เต็มจนปิด เต็มจนปิด เอ่อ ผักของเราอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นกด กดให้ลงไปเลยนะคะ กดไปอย่างนี้นะคะ กดให้แบบผักเราจมลงไปในน้ำ จมลงไปเลยค่ะ สูตรเราจะเป็นแบบง่าย แล้วก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่แบบ ไม่ต้องวิธีการอะไรซับซ้อน ไม่ต้องวิธีซับซ้อน อย่างนี้ก็ได้แล้วนะคะ ก็ปิดฝาเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเปิดอีกครั้งหนึ่งเมื่อสองวันผ่านไปนะคะ
Are you making video?
นี่ค่ะ พอสาม พอสามวันแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ น้ำจะใสมาก เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็ชิมดู ถ้าสมมติว่ามันไม่เค็มใช่ไหม
Mommy.
ก็เติมเกลือไปอีกประมาณสักสองช้อน โต๊ะ
Mommy, I don't want to eat papaya already.
โอเค เนี่ยค่ะ ข้าวมันก็จะอยู่ข้างล่าง ความเค็มมันจะมาวันที่สี่ที่ห้านะคะ เนี่ย
What are you doing, Mommy?
แม่แม่ทำอันนี้ลูก ลองชิมไหม เปรี้ยวๆ อืม อร่อยไหมเค็มๆเนี่ยค่ะมันจะน้ำจะใสมากน้ำใสนี้ก็คือแสดงว่าดีอยู่นะคะไม่เน่านะคะเอาอีกเหรอ
No. No, I just do like this.
อืมอร่อยเลยรออีกประมาณแบบพอได้สีแบบนี้แล้วน้องออกเร็วแม่
<laughs>
พอได้สีแบบนี้แล้วเราปิดไว้ต่ออีกประมาณสองวันนะ คะ
Renee, do you bite mine?
แล้วก็เอามา
Renee, look at me.
ทำอาหารได้
Renee, look at me.
ตามชอบเลยค่ะ
You bite mine.